อ่า product line
ดีไซน์เป็นไงดีไซน์เป็นไง
ดีไซน์สวย
บางเบาบางเบา present ความบางหน่อย
บาง
บางเลย
เบาเบาเบา
เออ
เรียบหรูเรียบหรูดูมีเสน่ห์
ส่งอะไรมาให้เด็กนะ โอ้โห ไม่บอกกันก่อนด้วยนะ พี่พีบางบาง
บางเลยบาง
บางเบาบางแบบบางแบบบางเบาเบาแบบลอย
บางเบาเบา เบาเออเรียบหรู
เรียบหรู
เรียบหรูก็โกโฟ
มีเสน่ห์มีเสน่ห์ไง
มีเสน่ห์อันนี้ต้องให้คนอื่นพูด
อ่า
โยนเลยเหรอ
ก็เขาเขาเขาขึ้นพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ก่อนก็ให้พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ตอบ
พีพีก่อน
อ๋อโอเค
ก่อน ผมว่ามันก็มามันก็จะมาหลายๆทางเลยครับทั้งทั้งแบบ อ๋อตามมาเหมือน ทำเป็นเหมือนบังเอิญเจออะไรเงี้ยมันก็มีหรือว่าแบบอ่า
เขาทำยังไงอ่ะ
หรือว่าแบบเหมือนเหมือนแบบสมมติเดินมา
เลยอ่ะเออพีพีทำได้
อุ้ยบังเอิญจัง
ให้ให้ให้เล่นเลยเหรอ
อ่ะเล่นอ่ะสมมติสมมตินี่นี่นี่เป็นพีพีนี่เป็นพีพี
เล่นเลยเล่นเลย
นี่พีพี
อันนี้อันนี้เป็นใครคนคนบังเอิญเจอ
นี่บังเอิญเจอ
เล่นแล้วเล่นแล้ว
โอ้น้องบิวกิน
ไม่ใช่นี่พีพี
พี มาห้าสี่สามสอง
เอามาไป บิวกินอ๋อพีพีเอามาขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
พีพี
เปลี่ยนตัวทันไหม
พีพี
แม่ ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
นี่คือเหตุการณ์สมบูรณ์
สมมติเหตุการณ์สมมติเหตุการณ์สมมติ
วิปลอมตัวเห
เอาจริง
ดีว่าบิวกินทำได้
รอ ใช่อ่ะ สมมตินี่แบบ
อ่ะ
สมมติว่าใครดี
อ่ะสมมตินี่เป็นนี่เป็นคนเดินมาเจอ
เออเธอปลอมตัวแล้ว บิวกินปลอมตัวอยู่
ต้องต้องพูดฮะ ต้องพูดฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ก็ชื่อเพลงว่าเออลังเลนะครับ
อ่า
ก็แบบสับสนอะไรเงี้ย
ลังเลนี่
เรื่องความรัก
ถ้าถ้าในเพลงก็คือเรื่องความรักอะไรเงี้ย
อ่าใบ้ใบ้หน่อยสิใบ้หน่อย
ก็แบบลังเลเพราะว่าแบบ ใจฉันกำลังเซเพราะเธออะไรเงี้ย
อ่า
ลาแล้วเมื่อกี้เซทำอะไรเมื่อกี้เซเมื่อกี้เซ
ฮะอะไรนะ
เมื่อกี้เราเซ
รองเท้ามันสูงมันก็มีลมบ้างอะไรเงี้ยพี
อ่า
่
สุดยอดไหมคนนี้สุดยอดไหม
เลิกลักแล้วเลิกลักแล้ว
คนนี้เหรอฮะ
บิวกินเลิกลักไปเลิกลักมา
ถ้าถ้าพีพีตอบน้อยก็ต้องไปโทษคุณบีนิชาภา
อ๋อ ขาวๆอะไรเงี้ยเออครับผม
ผมถอยแล้วไม่ใช่ไม่
ไม่ตัดแล้ว
พูดอย่างนี้
ตัดแล้ว
ไม่ก็แบบเขาก็น่ารักเป็นพี่เป็นพี่เป็นพี่อ่าแค่นี้แล้วกันครับ
อ๋อ อ่าเป็นพี่ตัวขาวๆมีแค่นี้
เป็นพี่โตค่ะ
โอเคขอบพระคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายภาพอินเสิร์ตจ้า
นะครับ